รถถัง M สี่แปด A ห้า เป็นหนึ่งในรถถังหลักที่มีชื่อเสียงของสหรัฐอเมริกา ซึ่งได้รับการพัฒนาในช่วงสงครามเย็น และต่อมาได้ถูกส่งออกให้กับหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยด้วยรถถังรุ่นนี้เป็นการปรับปรุงจากตระกูล M สี่สิบแปด Patton ซึ่งได้รับการออกแบบมาเพื่อแทนที่รถถัง M สี่สิบเจ็ด ที่ล้าสมัยแล้ว M สี่แปด A ห้า ใช้เครื่องยนต์ดีเซล Continental เอ วี ดี เอส หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบถึงสอง ซี แบบ สิบสอง สูบให้กำลังประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ แรงม้าสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ สี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยการวิ่งราว สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตร ตัวรถถังมีน้ำหนักราว สี่สิบเก้า ตัน ซึ่งจัดอยู่ในระดับรถถังหลักขนาดกลางถึงหนัก ด้านอาวุธหลักรถถัง M สี่แปด A ห้า ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร เอ็ม หกสิบแปด ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงกว่าแบบเดิมที่ใช้ปืนขนาด เก้าสิบ มิลลิเมตร นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลหนักขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ติดตั้งบนป้อมปืนเพื่อใช้ในการป้องกันภัยทางอากาศหรือศัตรูที่อยู่ในระยะใกล้ ภายในประเทศไทยรถถัง M สี่แปด A ห้า ถูกนำมาใช้งานโดยกองทัพบกไทยในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เพื่อเสริมกำลังทางยุทธวิธีและแทนที่รถถังรุ่นเก่าที่ใช้งานมานาน รถถังรุ่นนี้มีบทบาทสำคัญในการฝึกซ้อมทางยุทธวิธีและภารกิจรักษาความมั่นคงในประเทศ แม้ว่าในปัจจุบันเทคโนโลยีของ M สี่แปด A ห้า จะล้าสมัยไปเมื่อเทียบกับรถถังรุ่นใหม่เช่น วี ที สี่ หรือ ที แปดสิบสี่ โอ พลอต แต่รถถังรุ่นนี้ยังคงถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการพัฒนาและความร่วมมือทางทหารระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกา อีกทั้งยังเป็นบทเรียนสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมยุทโธปกรณ์นะ